มุจรินลู่ลมพรมลานฟ้า สีสองรักวิทยางามตระหง่าน เนินสไลด์ไรเรียบเคียงตระการ หมู่เมฆไม้
มุจลิน ลู่ลม พรมลานฟ้า นี่เป็นเพียงประโยคเดียวที่ฉันจำได้ในโรงเรียนแห่งนี้ ฉันชื่อหนึ่งค่ะ เพิ่งเริ่มเข้ามาเรียนที่โรงเรียนศรีสองรักวิทยาแห่งนี้ ฉันยังไม่รู้เลยว่า อาคารไหน เรียนอะไร ที่ไหนเป็นยังไง โรงเรียนก่อตั้งมายังไง นึกแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ แต่เอ๊ะฉันมีเพื่อนอยู่คนนึง เขาน่าจะรู้และแนะนำฉันได้มากเลยทีเดียว
นุ่น
อ้าวไงนั่งดิ
เออนี่นุ่นเรามีเรื่องอยากจะถามแกหน่อยอะแกเรียนที่นี่มาตั้งแต่มหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่มีอะไรเหรอ
คืออย่างนี้เราอะแบบเพิ่งเคยมาเรียนที่นี่ได้ไม่นานอยากรู้อะว่าโรงเรียนเนี้ยมีที่มายังไงแล้วก็ครูมีกี่คนแบบอะไรแบบเนี้ย
ได้ดิแกอยากรู้เรื่องอะไรบ้างอะ
เกี่ยวกับพวกแบบประวัติโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครูมีกี่คนการเรียนคือแบบเรายังไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะ
โหอยากรู้เยอะเลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
โรงเรียนศรีสองรักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 19 เลย หนองบัวลำภู ตั้งอยู่ที่ 231 หมู่ 2 ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2501 โดยมีนายสาร สารทัศนานันท์เป็นครูใหญ่ และนายศิลป์ โสรจะเป็นครูคนแรก เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกที่ใต้ถุนอาคารเรียนของโรงเรียนด่านซ้าย และต่อมาก็ได้ย้ายไปที่โคกกุ่มข้าว ปัจจุบันคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย จากนั้นเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้ไม่เพียงพอ จึงย้ายมาที่ทุ่งโคกบัว ก็คือ โรงเรียนศรีสองรักในปัจจุบัน และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2548 ปัจจุบันมีดร.จิตติศักดิ์นามวงศา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ก็เริ่มจากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้าน ICT ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านกีฬานะครับ ซึ่งโดยมีคณะครู บุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมรับผิดชอบ ซึ่งก็ได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาคือการใช้รูปแบบศรีสองรักโมเดลที่จะมาใช้ในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ ซึ่ง สู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ที่ยั่งยืนสามารถ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขในยุคของการศึกษา โดยเฉพาะในยุคของ Thailand 4.0 ต่อไปครับ
สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีขาว สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ องค์พระธาตุศรีสองรัก คติพจน์ประจำโรงเรียนคือ กัลยาณกาลี กัลยาณัง แปลว่า ทำดีได้ดี คำขวัญประจำโรงเรียนศรีสองรักวิทยาคือ เรียนดี มีวินัย ใฝ่กีฬา พัฒนาชุมชน ฝึกฝนอาชีพ
อ๋อความจริงคือโรงเรียนน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วครูในอดีตก็มีแค่สองสามคนแล้วปัจจุบันล่ะนุ่นครูมีกี่คนเหรอ
นี่ไง โรงเรียนเราอ่ะมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 70 ท่าน นำโดยท่านดรจิตติศักดิ์นามวงศาผู้อำนวยการโรงเรียน และท่านกิติพงษ์เจริญทวีธนกิจ และนักเรียนทั้งหมด 920 คน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนศรีสองรักวิทยา ยังไม่พอนะ วันเนี้ยฉันจะพาแกทัวร์ที่โรงเรียนด้วย แกรู้ป่ะ ด้านการเรียนการสอนอะโรงเรียนเราก็ไม่แพ้ใครเลยนะ
ไปดิ
ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ โดยครูต่างชาติในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ มีแผนการเรียนสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษเสริมหลักสูตร ดังนี้ หลักสูตร MEP Mini English Program หลักสูตรส่งเสริมห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และการจัดการศึกษาที่สนองความต้องการของผู้เรียนในหลักสูตรปกติ เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่มีความพร้อมและความสนใจ ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ด้านคุณภาพนักเรียน โรงเรียนศรีสองรักวิทยา มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คิด วิเคราะห์ สามารถอ่านและแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีผลงานที่แสดงความสามารถด้านต่างๆ มากมาย ภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เข้าร่วมประเพณีผีตาโขน เผยแพร่นาฏศิลป์ไทย การแสดงพื้นบ้าน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้ม ไหว้ ทักทาย และกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
เห็นด้านการเรียนเราดีแบบเนี้ยด้านผลงานเราที่ไปคว้ามาก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
ปีการศึกษา 2560 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ สู่การพัฒนาชุมชนและสังคม ผีตาโขนช่วยลดมลพิษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยบริษัทตาโขนจำกัด รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมผลงานนักเรียน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ผลงานครูระดับประเทศ การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนงานอาชีพ และแลกเปลี่ยนความรู้ โครงการ นักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ การแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ณ จังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 20 รายการ ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อระดับชาติจำนวน 5 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 12 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง 8 รายการ รางวัลระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับม.4 ถึงม.6 รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 4 การแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับม.4 ถึงม.6 บริษัทตาโขน ได้ร่วมจัดบูธแสดงผลงาน ณ ทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสที่จังหวัดเลย ร่วมรับรางวัลชนะเลิศ จังหวัดสะอาดขนาดกลาง ในพิธีมอบรางวัลการจัดการขยะมูลฝอย จังหวัดสะอาดประจำปี 2561 โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย รางวัลเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี 2562 ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี เนื่องในงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น นำเสนอด้วยภาษาไทย ระดับม.1 ถึงม.6 พัฒนาก้าวล้ำ นวัตกรรมเทคโนโลยี 46 ICT ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ ของกลุ่มโรงเรียนผู้นำ 46 ICT โรงเรียนในฝันและเครือข่าย ณ โรงเรียนสงวนหญิง จังหวัดสุพรรณบุรี การแข่งขันมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 ประจำปีการศึกษา 2561 ณ จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันการสร้างโมชั่นอินโฟกราฟิก ระดับม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน 13 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 11 รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง 12 รายการ
เอ้ยนุ่นวันนี้เราขอบใจแกนะที่ทำให้เรารู้ว่าที่เนี่ยมีความเป็นมายังไง เออนี่ มันถึงเวลาเข้าโรงเรียนแล้วนี่ป้าพาเราไปเรียนกันเถอะ
ไปไปไป
ฉันเพิ่งรู้และเข้าใจว่าที่นี่คือศรีสองรักวิทยา ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ ทั้งที่ฉันนั้นเพิ่งเริ่มเข้ามาเรียน ก็ได้รับทั้งรอยยิ้ม คำแนะนำ แววตาของนุ่นทำให้ฉันรู้แล้วว่าเขารักและภาคภูมิใจแค่ไหนที่ได้เกิดมาเป็นลูกน้ำเงินขาว ฉันเองก็ดีใจและภูมิใจเช่นกันที่เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ในสถาบันแห่งนี้ ที่ปลูกฝังให้รักและเรียนรู้ในสถาบันอันอบอุ่นแห่งนี้ เพราะที่นี่คือศรีสองรักวิทยา